สวัสดีครับเบอร์ซ่าไอทีนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening กันนะครับวันนี้ก็ตู้ของจูโซนะครับตัวละคร ในเวอร์ชันของอะไรแมงป่องอะไรเนี่ยนะครับเข้ามาแล้วเนาะก็มีกิจกรรมนะครับนอกจากกิจกรรมของมันแล้วก็มีกิจกรรมเฉพาะตัวด้วยนะครับนี่นะครับผมมีตีบอสมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เหมือนกับไปนี่เลยเนาะเหมือนกับอ่านิชิกินะครับกิจกรรมเหมือนกันเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกันนะครับก็เป็น Tag ซี ซี จี เนาะก็จะได้ อ่าเสริมทีมนะครับ ซี ซี จี ด้วยนะครับผม มาแล้วก็ มีไอ้นี่เลยเนาะเขาเรียกว่าเราสามารถมาดู skill ต่างๆของเขาได้นะครับแล้วก็เก็บเพชรได้เหมือนเดิมนะครับนี่ อ่ะนะครับ นี่นะครับก็ skill จะเป็นการโจมตีเดี่ยวเนาะนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดอ่าผานทำลายนะครับซึ่งผานทำลายก็ทำให้การโจมตี skill ครั้งนี้เพิ่ม damage นะครับ ของตัวเองขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เมื่อตัวเองเนี่ยมีแมงป่องพิษนะครับอัตรา cri เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือ เลเวลหนึ่งนะครับหรือว่าดาวเดียวนะ ซึ่งสองดาวเนี่ยมันก็จะ แรงขึ้นด้วยเนาะ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็ดู ดาวเดียวก่อนใช่ไหมแล้วก็อันนี้มันเป็น passive เนาะที่มีการ อ่าตีหนึ่งครั้งนะครับ มานะครับ แล้วก็มีในส่วนของอันนี้เนาะเขาเรียกว่าเป็นคำอธิบายพิเศษข้างๆเนาะนะครับก็คือตัวละคร ซี ดี จี ฝ่ายเรานะสร้าง damage จะมอบนะครับตามล่าแก่เป้าหมายหนึ่งชั้นนะซึ่งมันก็จะลดความสามารถการฟื้นฟูของเป้าหมายเนาะแล้วก็หลังจากที่ตามล่าถึงขีดจำกัดจะมอบเอฟเฟกต์ เก็บเกี่ยวแก่เป้าหมายทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นและเพิ่ม level skill การ์ดจูโซนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยใบกา tag ซี ซี จี work สุดนี่ อันนี้เป็นสองดาวนะครับ เดี๋ยวผมหาการ์ดสามดาวก่อน ยังไม่มานะ <laughs> เดี๋ยวรวมการ์ดสามดาวอันนี้ก็ติด passive เนาะตีครั้งหนึ่งนะครับ อ่าแล้วนี้เมื่อกี้เห็นป่าว่า skill การ์ดเนี่ยสองดาวเป็นสามดาวแล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้เนาะเกี่ยวกับการอ่าเก็บ stack ตามล่าเนาะ ครบ นะครับหรือว่าถึงขีดจำกัดแล้วนั่นเองนะครับก็ ทำให้เป็นสามดาวนะครับประมาณนั้น ถึงแม้ว่าถ้าเกิดไม่ได้เปิดก็ เข้ามาเล่นด่านเนาะนะครับได้เพชรไป ในด่านหนึ่งนะครับไป เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเปิดกาชากันนะครับก็วันนี้งบไม่ได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าหมดกับตู้ อ่า ตู้ของเจ้าตัวไอเนี่ยเนาะ นี่ก่อนปุ๊บ ของอ่า Amon นะ Amon แสงนะครับ ปึ๊บ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะสักสี่ตีสี่ครั้งมั้งถึงมันจะครบ ขีดจำกัดเอฟเฟกต์ตามล่าเนาะ น่าจะประมาณนั้น ปั๊บ ปั๊บ ไม่ขึ้นเลยจูโซนะครับขึ้นหนึ่งใบ ปึ๊บ
痛い。
มา โอเคนะครับเดี๋ยวมาเปิดกาชากันนะครับผมก็
もっと手応えが欲しい。
เอาไว้ทำทีม ซี ดี จี นะครับตอนนี้ก็ยัง มันเป็นตัวเก่งเนาะทำให้ damage ซี ดี จี มันแรงขึ้นด้วยนะครับ มานะครับ ซี ดี จี Well Play ของเรานะครับผมก็ สิบเอ็ด วันนะครับ สิบสอง วันแหละนะครับโดยรวมแล้ว มา ก็มีตั๋วด้วยเนาะมีตั๋วอยู่ เก้าสิบสาม ใบกับเพชร สามหมื่น นะครับก็การันตีอยู่ที่ สองร้อย หมุนนะถือว่าค่อนข้างน้อยเนาะอ่าดูในเรื่องของอันนี้กันนะครับหลังตู้มีใครบ้างอ่านี่ มีฮินามิด้วยนะครับ นี่ฮินามิฟ้าเนาะแล้วก็มีอ้าวนี่ครับมาโดฟ้า แหมถ้าหลุดมาโดฟ้าถ้าหลุดก็ขอมาโดฟ้าแล้วกันนะ <laughs> ไปนะครับทุกคน เออ แม่นะครับ สิบโลแรกก็เฟลแล้วโอเค ไปต่อ ปึ๊บโอเคนะครับ ท้องฟ้าสีลุงลุงชมพูชมพู แล้วจะเป็นใคร ตรงเลทเลยก็ดีนะ ผมชื่อจูโซซูเกะขอชี้แนะด้วยใช่ไหม โอเคนะครับมาแล้วหนึ่งตัว ประเดิมก่อนนะฮะ ประเดิมก่อนหนึ่งตัวมา เอ้ย ต้องมาแล้ว มาสิ โอเคนะครับ ขอเป็นเช้าที่สดใส แล้ว วันนี้งบเรามีไม่เยอะด้วยสินะครับ อ่า ผู้ชายคนนั้นมันก็เออ พี่บินน้องบินเนี่ยแหละ <laughs> โอเคนะครับไป เฮ้ย ขออีกสักหนึ่งตัวได้ไหมนี่ครับ จูโซ ตืดึงตืดึง เออน่าเสียดายนะที่นี่เป็นดินแดนของผม ใครวะ โอมะ What the fuck <laughs> อ่ะนะครับ เข้าเพชรกันแล้ว เออ การันตีหนึ่งร้อยจูโซ เออ มา ตึงตึง <laughs> ออกตัวบ่ใช่งานอีกแล้ว อันนี้ตัวแรกเลยป่ะเนี่ย เอาไม่ใช่ เฮ้ย โอ้โหโห โมกลัง ฮึบ หลุดหลุดหลายตัวแล้วนะ <laughs> หลุดไปไหน โอเคนะครับ อันนี้ตัวที่สอง แหม ยับยับ เออ ร้อยห้าสิบ ทัมมิ่ง เออ ไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย ฉันขออีกหนึ่งตัว ระวังทางก่อนการันตี เฮ้ย แปลกๆแล้วนะทุกคนเออ แม่งข่าวล้วนไปเลยดีกว่าโอ้โห <laughs> มันข่าวล้วนเลยนะ อือหือ ซึม เฮ้ยไม่ลุ้งเลยว่ะ เฮ้ย บ้านะ เพชรเราหมดแล้วเนี่ย แล้วต้องมาต่อยกสองนะมานะครับไปรับของขวัญเทนมาแล้วนะครับผมก็ได้เพชรมาเพิ่ม นะ อ่ะพอดีรอบสุดท้ายนะครับผมโอเคมีลุ้นให้ลุ้นอยู่นะครับว่า จะเป็นจูโซตั้งหนึ่งตัวอะไรนะครับถ้าได้ทั้งหนึ่งตัวเราก็จะได้สามดาวเนาะ สองร้อยการันตี แต่การันตีมันก็น้อยอยู่นะอืม ขอได้ไหมนะครับ เออโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับจูโซแล้วก็การันตีอีกหนึ่งตัวนะฮะก็ เป็นสาม ดาวนะครับเมื่อกี้ก็ไปนั่งอัพมาด้วยนะครับแล้วก็ไปรับของเทรนนะครับอืม มา ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับสามดาวนะ นี่นะครับแล้วก็อัพเรียบร้อยนะเลเวลสามร้อยเนี่ยก็อยู่ประมาณ หมื่นสามนั้นน่าจะรับของได้ครบถ้วนนะครับผมนี่มันจะมีรางวัลนอกกิจกรรมเทรนด้วยนะครับ เห็นปะ ปึ๊บ เนี่ยว่ามีเพชรด้วยนะครับ อืมประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมหลักของมันตรงนี้ด้วยนะครับที่เราจะได้ตลอด นี่ เออ พอจุนเจือได้นะครับแล้วตอนนี้มีกิจกรรมเฉพาะตัวด้วยนะตรงนี้นะครับ ก็เป็นเป้าหมายเนาะอัพตัวละครต่างๆนะครับอัพดาวอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ได้เพชรได้ของรางวัลไป ทำตัวละครไปปั้นตัวละครอย่างอื่นได้ด้วยนะครับตรงนี้เนาะ อย่าลืมมาเล่นกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเปิดกาชานะครับ จูโซนะครับในเวอร์ชันของเขาเรียกอะไร ของเรามาเรียกอะไรแมงป่องปะ นี่นะครับ แมงป่องหนึ่งทับหกห้าหกนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเค นะสำหรับใครที่จะเปิดนะครับก็ขอให้ดวงดีๆนะครับผมผมก็หลุดไปหลายตัวเหมือนกันนะประมาณ สองสาม ตัวได้นะครับ ไอ้พวกน้องบุงน้องบินอะไรเนี่ยมาจังนะครับผมประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ